กลับมาเยือนอีกครั้งกับ Asakusa ค่ะ คลิปนี้พี่นิตามาหาทาน Melonpan อ่ะ Melonpan มีชื่อเสียง แต่ว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วทุกคน มันจะได้กินไหม ไปค่ะ let's go Melonpan ของเขา มีแบบนี้ด้วย หอม เฮ้ย Melonpan ของเราค่ะ นี่หน้าตาอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เขาบอกว่าที่แตกๆเนี่ย มันคือหน้าตาเหมือนเมลอน แต่ไม่ได้มีส่วนของเมลอนเลยนะคะ หูฟังอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เสียบออกใช่ปะแล้วก็ตรงนี้เอาใส่หูไปอย่างนี้ ฮัลโหล คิดก้อยแล้วเนาะ Can you hear me? เขาพูดผ่านมาเซนได้ยินเสียงเขาไหมอ่ะ คิดถึงจังเลยมาหาเขาหน่อยสิ กดแบบสมัยก่อนค่ะ นี่ใช่ปะเขาลองไม่ได้ค่ะ เออ นี่ไง หนึ่งเนี้ย สอง โทรศัพท์สมัยก่อนทุกคน はい。ありがとうございます。はい。มาแล้วทุกคน Melonpan กับ Melonpan กับ พรีเมียมช็อกโกแลตค่ะ ที่เป็น Melonpan เพราะว่ามันแตกๆอย่างเงี้ยเหมือนเมลอนแต่จริงๆไม่มีส่วนผสมของเมลอนนะคะ แล้วก็พี่สั่งไอซ์โคฮีค่ะ ชื่อร้านนะบอกแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำ map ให้อะว่าร้านอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> พี่ตาเป็นคนที่แบบจำชื่อคนไม่ค่อยได้ค่ะ จำหน้าคนได้จำชื่อคนกับสถานที่ไม่ค่อยได้นะคะ いただきますเรามาทานกันดีกว่าเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มกรอบนอกนุ่มในต้องทาน ได้แฟนใหม่แล้วนะคะ สามารถปรับได้กี่ระดับไม่รู้ 1 2 3 4 5 อันนี้ใช้สาย USB นะคะ ในการชาร์จพลังนะคะ ทุกคนก็มีแอร์ให้ค่ะ มีแอร์ให้แต่ว่าไม่พอใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ คือพี่จะบอกว่า ในห้องนอนพี่ก็มีแอร์ใช่ไหม แล้วก็มีซื้อพัดลมมาใหม่2ตัว ตัวหนึ่งอะเอาไว้ ให้เย็นทั้งขาทั้งร่างกายแล้วก็ตัวเนี้ยต้องเปิดแล้วก็อังหน้าตัวเองมานอนนะคะ ทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์พี่มากเลยแบบพี่ก็ไม่ได้รู้ว่า พี่เดินหานะคะ คือพี่รู้แค่ว่า Melonpan จากชาวอินเทอร์เน็ต ว่ามันจะต้องมา Asakusa จะต้องมากิน Melonpan แต่พี่ไม่รู้ว่ามีร้านที่หน้าชั้น2เนี่ยเป็นแบบนี้ มี Family เกม Family อ่ะ Family Computer Nintendo อ่ะทุกคนมีอยู่เนี่ยพี่ยังจำได้เลย เจ้าเครื่องเกมเนี้ยพี่มี พี่ชายค่ะเป็นลูกของคุณน้าใช่ไหมคะคือเวลาปิดเทอมอ่ะพี่ก็จะไปอยู่บ้านน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นเกม Family Computer เนี่ยเล่นกันจนแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนติดเกมไงติด Contra ค่ะติด Contra พี่ก็เล่นด้วยแต่ว่าพี่ชายพี่เล่นหนักมากแล้วทีเนี้ย น้าก็เลยแบบว่าโมโหค่ะ ทุ่มเจ้าเครื่อง Family เนี่ยพังเลยอ่ะ ทุกคน คิดถึงอ่ะ คิดถึงมากคิดถึง โอ๊ย มันเป็นวัยเด็กอ่ะ ตั้งแต่โทรศัพท์แล้วเนาะแล้วก็เจ้า Family Computer อ่ะ เป็นวัยเด็กของเด็กยุค90นะคะ คิดบ่คิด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  อุ้ยอุ้ย นอนจังบาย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  บาย ชัดจินมาเต วิดีโอมิด บายบายさよなら。わあ、かわいい。お名前は何ですか？
もんじゃ豆ちゃんです。
もんめめちゃん、バイバイ。สภาพปกติเพราะว่า ตอนที่พี่มามกราคม2020 คนแน่นแบบไม่มีที่ยืนให้ถ่ายรูปไม่ได้เห็นประตูคามินาริมองใกล้ๆขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือว่า คนในประเทศค่ะส่วนใหญ่นะคะ ก็เบาบางด้วยนะคะไปค่ะ let's go ค่ะ กล้องแตกแต่ว่าทำงานได้ปกติ <laughs> น้ำตาแทบจะไหลไปลูกสาวแม่ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ทางเข้าก็จะเป็น Asakusa นากามิเซะ Shopping Street นะคะทำคิมิสึโนะเยบะค่ะ ความญี่ปุ่นค่ะ อุ้ยかわいいいくらですか？
これが850円。あとこちら、黒500円。これが、白くて、
うん、これは
これが、ノー、黒、
袋だけ。
黒だけ。で、これ。 <laughs>
อุ้ยน่ารักมากพับเป็นคิมิสึโนะเยบะพับเป็นเสื้อน้องด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักเนี้ย อ๋อ โอโมจิไฮตาระฮาเปียกัวจูเอง
入ったら850 円。入ってないの500 円。
ไฮตาไนวะโกเฮคุเอง
はい。
อ๋อถ้าเอาใส่ด้วยอ่ะ 850ถ้าไม่เอาใส่อ่ะ500ทุกคนแล้วพี่เจนิตาจะไปซื้ออะไรอ่ะ
はい。
พี่นิตามีไอ้นั่นน่ะที่ชาร์จแบตเป็นน้องเนซึโกะแล้วว่า
ですか。
แต่ยังไม่มีพี่
炭治郎。
ทันจิโร่อ่ะ
<laughs>
อุ้ย
Let's go.
เนซึโกะ
<laughs>
โอเคเนซึโกะจังโตโอโมจิ
はい。あ、はい。ありがとうございます。
คือนี่เกรงใจนะคือเดินมาแล้วแบบว่าจีบเราซื้อกินขนมอ่ะ
じゃあこちらと、
ใช่
こちらと、こちらでよろしいですか？
はい、よろしいです。
ありがとうございます。
ありがとうございます。850เยนแล้วค่ะ คือพี่นิตาเอามาสอดเข้าสอดออกเพราะว่าพี่นิตานี่แหละกินขนมนะคะแล้วก็ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าใบนี้เห็นเล็กๆเนี่ยบรรจุมือถือ2เครื่องแล้วก็เงินเหรียญเงินแบงค์นะคะเดี๋ยวพี่นิตาจ่ายตังค์ก่อนนะ รูปปั้นขององค์เทพ เจ้าแม่กวนอิมค่ะอยู่ที่นี่นะคะเอามาสถิตที่นี่ เป็นที่ที่ประดิษฐาน อันศักดิ์สิทธิ์ มากเลยอะนะคะแล้วก็ พี่เพิ่งรู้ว่า เป็นคือพี่นับถือเจ้าแม่กวนอิมอยู่โดยส่วนตัวแล้วค่ะก็คือแบบ เรายังไม่ได้เข้ามาวัดอะมาศึกษาอย่างของแท้เราก็เลยจะมานะคะเจดีย์1 2 3 4 5ชั้นนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่นิตาจะรับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ รับน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นผลไม้ที่นี้ค่ะ กวักเข้าหาตัวเองจริงด้วยเดี๋ยวนี้ตาไปทำ โอ้ยทูกตาพี่นิตาจะปักลงนะคะ
You have
ก็เอาค้อนทูค่ะ
left
ไหลเข้าหาตัวเองนะคะ
Yeah.
ของเยอะมากค่ะของ เยอะมาก
Every time I come here, I do that, but I hair is not grow, but I become smarter.
ทูบไปทางนู้นนะ ค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นสิริมงคลสำหรับการมาวัด Sensoji นะคะ Let's go to inside วัดค่ะ ไปด้านในวัดนะคะ องค์ประทับค่ะ เดี๋ยวพี่นิตาไปแล้ว Let's go すみません何円ですか
いや、
細かいの
気持ちなんで、気持ちなんで、いくらでも何でもいいです。1円でも。
อ๋อですかโอเคはいありがとうございますเขาบอกว่าแล้วแต่จะหยอด แต่กูจูยงแบฟอร์จูนน่ะ ภาพจากมุมสูง กระถางธูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาใบเซียมซีพี่ไปเผาจ้ะ เห็นตรง นี่นะคะ ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะรางแดงๆเนี่ยค่ะ ก็คือว่าถ้า ได้เซียมซีที่โชคไม่ดีใช่ไหมคะ ก็ให้เอามัดตรงนี้ไม่ใช่เผานะจ๊ะ ก็มัด พัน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  ขอให้จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ขอให้ได้ต่อสัญญา5 ปีค่ะ ผูกไว้ตรงนี้ดีกว่ากล้องจะได้เห็น
本当に？え、どれ引いたらいい？どうやったらいい？
結んで終わり。สรุปไหว้2 ครั้งค่ะ ค่ะ เห็นโตเกียวสกายทรีสวยมาก พี่นิตาวันนั้นที่คนรถลากพาพี่มา พี่ยังไม่ได้เห็นหน้าคนหน้าโจรคนสุดท้ายค่ะ พี่จะไปดู ดีใจจังเลย เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้เป็นเอโดะทาวน์นะคะ ก็คือว่าอย่างถ้าใครดูคลิปนั้นนะ คือพื้นน่ะเป็นพื้นทรายนะคะ แล้วก็ตัวหลังคาค่ะ แบบสมัยเอโดะเป็นหลังคากระเบื้องสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วจุดนี้ก็จะมี จอมโจร5 คนซึ่งเป็นคนดี เพราะว่า ขโมยเงินมาให้ คนจนแต่สุดท้ายเป็นไงคะ ก็ พี่ไปอ่านนะคะ คือจอมโจรหนูค่ะ ก็โดนประหารชีวิตนะคะ คือปล่อยหนูเข้าไปบ้านคนรวยอะซามูไร ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ไปขโมยเงินเขา แล้วก็ไปแจกจ่ายประชาชนอย่างเงี้ย ก็ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าในมุมมองเราจะเป็นคนดีแจกเงินคนจนแต่ทำผิดกฎนะคะทุกคน ท่านนี้คือจอมโจรคนสุดท้ายที่พี่ตามหาค่ะ เย้ดีใจจังเลยได้มาเจอแล้ว เธอคือชิ้นส่วนที่หายไปจากคลิปที่แล้ว บรรยากาศภายในร้านค่ะ ขนมชาเขียว 2,880 เยนนะ ใครจะฝากซื้อก็บอกมานะจ๊ะอย่างพี่นิตาจะซื้อไปให้ ทุกคนคะพี่นิตาสั่งมาไม่รู้เลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ 1,000 เยนค่ะ กินคนเดียวอ่ะ ก็ไม่น่าละคนอื่นเขามากัน4 คน <laughs> เขากินด้วยกันพี่นิตาไม่รู้มันใหญ่ขนาดนี้ทุกคน พี่นิตาคิดว่ามันแบบ ครึ่งหนึ่งอ่ะ เป็นน้ำแข็งใสชาเขียวนะคะ หอมมาก คือหอมชาเขียวมากอ่ะ มาลองชิมมอ สดชื่นมากค่ะ เหนื่อยไง พี่นิตาเดินเหนื่อยมากอ่ะ สำหรับคลิป Asakusa วันนี้นะคะ ได้ไปกิน Melonpan นะคะ แล้วก็กินชาเขียว น้ำแข็งใสแบบนี้นี่คือวัฒนธรรมญี่ปุ่นของจริงเลยนะคะทุกคน แนะนำให้มาเที่ยวที่ Asakusa นะคะ นอกจากจะมาเที่ยววัดนั่งรถลากแล้วยังมีของอร่อยๆเป็นแบบ ขนมโบราณเนาะแบบขนมเขาเรียกไม่เรียกว่าโบราณขนมที่มีเอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่น อย่างเช่นน้ำแข็งใสชาเขียวแบบนี้ แล้วก็ อะไรนะเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นอ่ะโอโคโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่นิตาจะพามาทาน ใช่ นอกจากของอร่อยแล้วพี่นิตาไปชิบะคาเฟ่มาด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะให้นิตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย